มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาแกตัวใหญ่ซะไม่มี
สนับสนุนโดย hb101 อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ครับสวัสดีครับ ผม นายสมชายมังคุดนะครับชื่อเล่นชื่อชายหมู่บ้านโป่งนกเป้า อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้ก็เป็นบ่อปูนาน้ำใสตอนนี้มีทั้งหมด8บ่อเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงช่วง โควิดแต่ก่อนหน้านี้ก็ลองทดลองเลี้ยงมาแล้วก่อนปีใหม่ช่วงก่อนที่จะมาเลี้ยงปูนานี้ก็คือทำรับเหมา ก่อสร้างคือรับเหมางานปูกระเบื้อง ตามโครงคอนโดมันมาช่วงโควิดด้วยลูกน้องไม่มีแล้วก็เหมือนอีกอย่างคือเราก็อยากกลับมาอยู่บ้านกับแฟนเนี่ยไปดู ก็ไปอบรมไปดู ก็แฟนก็ถูกใจ ก็เลยมาทดลองเลี้ยงก่อนช่วงปีใหม่ แล้วก็เริ่มเอาจริงจังช่วง โควิดเนี่ยตอนแรกก็เริ่มไปอบรม ก็คือตามแม่ฟาร์มใหญ่ๆที่ว่าตัดสินใจเลี้ยงก็คือหนึ่งมันก็เลี้ยงไม่ยากคือหนึ่งน้ำก็ใช้ได้ทั้งน้ำประปาน้ำบาดาล อาหารก็คือมื้อเดียวแล้วก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ปูนาเนี่ยมันทำได้หลายอย่าง ในตัวเขาเนี่ยคือทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยก็คือใช้ได้เกือบหมดต้องก็มีความละเอียดหน่อยอาจจะช่วงระยะช่วงเวลาเขา ท้องแบบว่ามีลูกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องคอยดูหน่อยก็คือที่เขามีปัญหาอย่างกับปูที่เขาตามทุ่งนาหรืออะไรนะเขามีแบบพยาธิปรสิต แล้วเขามาเลี้ยงน้ำใสก็คือมันสะอาดและดูแลง่าย อันนี้บ่อนี้5-6 เดือนแล้วครับแต่ว่าบางตัวเขาอาจจะตัวเล็ก6 เดือนนี้คือปูก็ เป็นพ่อแม่พันธุ์เต็มที่แล้วดูว่าเป็นกำแพงครับผมมันก็จะไม่เข้มออกแดงๆ ถ้าเป็นพระเทพก็จะม่วง ตัวเมียกับตัวผู้ฮะสังเกตง่ายๆคือตัวผู้กล้ามเขาจะใหญ่ ครับผมกล้ามใหญ่ข้างนึง ส่วนตัวเมียเนี่ยกล้ามสองข้างเขาก็จะใกล้เคียงกันดิน
เคยโดนหนีบบ้างไหมคะพี่
อ๋อ โดนี่ <laughs> เคยพี่เนี่ย ครับผมอาจจะมีใหญ่ก็ไม่เหมือนกับตัวผู้ตัวผู้นี่จะใหญ่แบบแตกต่างมากขาหลุดถ้า ข้างเดียวหรือว่าสองอันไม่เป็นไรอะแต่ถ้ากล้ามหลุดอะยังไงก็ตายเพราะว่าเขากินอะไรไม่ได้ส่วนขาเนี่ยเวลาหลุดเนี่ยเวลาลอกคราบอะเขาออกมาเหมือนเดิม ถ้าเราไปจับปูตามทุ่งนามามัน ก็เคยนะผมก็เคยแต่ว่ามันไม่รอดอะเหมือนเขาเคยอยู่ธรรมชาติแล้วเขามาอยู่ อย่างเงี้ยเขาก็ คือมันก็วันหนึ่งก็ตายไปทีสองตัวสามตัว ครับ ตายสรุปแล้วตายจนหมด <laughs> นั่นเนี่ยคืออย่างเงี้ยเขาอยู่มาโดย เหมือนกับอยู่มาตอนกำเนิดแล้วตอนเล็กๆแล้วเขาจะชินอันนี้เคยลองเอาไปใส่บ่อ ธรรมชาติดูเขายังขุดรูไม่เป็นเลยถามว่ากินกันเองไหมกินครับช่วงลอกคราบใหม่ๆถ้าเราเจอเราก็ถ้าหาอะไรครอบได้ก็ครอบเขาไว้จนสัก 4-5 ชั่วโมงให้เขาแข็งแรงเป็นอุปกรณ์หรือจะเป็นตะกร้าสุ่มเล็กๆที่ผมสังเกตมา 2-3 รอบแล้วอะถ้าเป็นตัวเมียลอกคราบตัวผู้เขาจะเฝ้าไว้แต่ถ้าเป็นตัวผู้ด้วยการลอกคราบอะคือเขาก็จะกินกันเองจะหนีบ หรือตัวเมียลอกคราบแล้วตัวเมียอยู่ใกล้กันเขาก็อยู่ รวมกันสังเกตก็คือช่วงเราเปลี่ยนน้ำ ถ่ายน้ำเนี่ย เขาก็จะ หนีวนอยู่ตามรอบแต่ถ้าเจอกันตัวผู้ตัวผู้อย่างเงี้ยก็อาจจะมีหนีบกัน แต่ก็ไม่ถึงกับตายเพราะ เขาหนีได้พื้นที่มันกว้าง แต่ถ้าช่วงปกติอย่างเงี้ยเขา ก็จะอยู่ คู่อยู่ในกระเบื้องด้วยกันไม่เป็นไรฮะจ่าฝูงว่าปกติก็น่าจะเป็นบึกกล้ามใหญ่เพราะสังเกตดูเวลาเขาเดินไปตัวผู้ตัวอื่นมันก็จะหลบอันนี้เราจะให้ดูแม่ปูที่ท้องอ่อนครับยังไม่แก่มากอันนี้ก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่เอาไว้ให้เขาอยู่คือเวลาเขาตั้งท้องเขาจะขึ้นมาไม่ให้ใครรบกวนอ่ะเลียนแบบธรรมชาติบางครั้งมันมืดมองไม่เห็นก็ใช้ไฟ ส่องดูเวลาเราล้างบ่อ เราก็ส่องดูแล้วแต่ว่า ตัวไหนเขาหันท้องให้เราพอดีแต่ถ้าตัวไหนเขาไม่หันเราก็ ปล่อยผ่านไปคือจะเป็นบ่อที่เวลาเราล้างบ่อทั่วไปแล้วเจอตัวที่ท้องเราจะย้ายมาไว้นี่ เพื่อที่ให้เขาท้องแก่อีกทีเราค่อยเอาไปดูว่าเวลาเขาท้องแก่มากเราก็จะไปลงไว้ที่กำมังอนุบาลเผื่อเขาปล่อยลูกอันนี้เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ได้ตั้งท้องแล้วอันนี้เป็นลูกแล้ว อันนี้คลอดก็คือเนี่ยลูกปูแต่อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยแก่มากแต่ดูแล้วนะเขาน่าจะปล่อยไปมั้งแล้วคือปล่อยลูกอะเนี่ยบางครั้งถ้าเรามันอยู่ในบ่ออะถ้าเราหาไม่เจอเขาหันหลังเนี่ย นั่นเนี่ยเขาจะปล่อยลูกแต่นี้เวลาเราล้างปั๊บเราก็จะต้องมีถุงเอาไปรองท่อไว้ตัวเล็กมากถ้าลูกรุ่นเนี้ยนี่อันนี้จะมีเนี่ยเดินอันนี้มันยังไม่เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยจริงๆเราก็ไม่ได้ปล่อยให้เขามาคลอดในนี้ไงอันนี้มันแบบหลงอ่ะ นั่นเนี่ยหลงบางตัวก็อาจจะเจอใหญ่กว่านี้หน่อยเพราะว่าสองตัวนะอันนี้ตัวหนึ่งดูเราวิ่งไวมาก อาจจะตัวนี้มุมนี้อีกตัวหนึ่ง ท็อปปิ้งอ่ะเขาจะตกลงมาอันนี้คือเริ่มท้อง แต่ตัวนี้ถ้าผมดูสังเกตดูตัวนี้มันไม่ใช่ท้องตัวนี้น่าจะปล่อยลูกเพราะว่า มีเยื่อเนี่ยออกตัว ห้ามเปิดเด็ดขาด ปูท้องเขาพูดถึงแต่ถ้าอย่างเงี้ย ดูออกมันเขามีเยื่อ ออกอยู่ข้างนอกอ่ะ คือปล่อยลูกคือเหมือนรบกวนเขาแล้วเขาจะเครียดอาจจะสลัดไข่อ่ะ ส่วนมากเขาจะสลัดทิ้งเราก็จะเสียรอบหนึ่งตัวแม่ปูก็ต้องดูว่าเขาอายุถ้าเป็นประมาณรุ่นเล็ก5เดือน4-5 เดือนนี่อาจจะอยู่ประมาณสัก250 300แต่ถ้าเป็นแม่ใหญ่ๆ ที่โตแล้วพ่อแม่พันธุ์เต็มที่ก็อาจจะ350ถึง500ไข่เขาว่าจะได้อยู่ประมาณสัก2 ปีแต่ตอนนี้ว่าถ้าถามว่าตัวหนึ่งกี่รอบ ก็น่าจะสัก 3-4 รอบอ่ะแต่ตอนนี้เราอาจจะดูไม่ได้เพราะว่า เราจำมันเขาไม่ได้ว่าตัวนี้คือเคยออกคลอดเพราะว่าเวลาเขาคลอดไปแล้วเขาก็ไปอยู่ในนี้ พูดถึงอันนี้ก็จะเป็นกำลังอนุบาลลูกปู คืออันนี้ของผมว่า ตอนที่เรามาปล่อยเขาผมก็เผื่อจำไม่ได้ก็จดวันที่ไว้ อันนี้ก็ เริ่มปล่อยตั้งแต่วันที่20 เดือน 9วันนี้16 15 20ก็จะครบ1 เดือนหลักๆในนี้ก็1กระมังส่วนออกนี่จริงๆเราไม่ใช้ก็ได้แต่ของผมอะ บางครั้งมันมียุงเขามา วางไข่อะไรก็เลยใส่ไว้ส่วนตัว น้ำเราก็จะใส่ไม่เยอะข้อ2ข้อข้างในนี่ เราก็จะมีสแลนเอาไว้ให้เขาเกาะเดิน ฮะไม่มีแต่ถ้ามีสาหร่าย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ผมก็ใส่ไว้บางครั้งก็เขาก็จะมาเกาะเนี่ยปล่อยไปแล้ว วันแรกที่เราปล่อยยังไม่ให้สัก2 วันค่อยเริ่มให้ เราก็จะมีอาหาร ลูกปู คือ ก็จะให้เหมือนกับแม่ปูอะพร้อมกันก็คือวันละครั้ง1กะละมังก็จะหยิบ นิดเดียวโรยๆทุกวันเหมือนกันก็คือเวลาเดียวกันกับ พ่อแม่พันธุ์คือเวลาล้างอะที่เรามีตัวนี้ไว้เพราะว่าเขาเอาไว้ กั้นลูกปูออก ก็ ค่อยๆรินน้ำออกอันนี้ 2-3 วันเหมือนกันครับ 2-3 วันล้างทิ้งเปลี่ยนทิ้งแต่น้ำบางครั้งอะผมอาจจะปล่อยออกก็คือไม่หมดนะ เนี่ยตัวบางครั้งเขาจะไม่เท่ากันหรอกเราก็ค่อยๆเปิดน้ำแล้วก็ไล่เศษอาหารที่เหลือค้างๆอาหารของลูกปูก็หลักๆก็จะเป็นพวก อาหารปลาดุก อาหารปลาดุกที่เราให้ พ่อแม่พันธุ์เนี่ย แล้วก็ ลำมา ปั่นให้ละเอียดแล้วก็ลำละเอียดแล้วก็ ปลาย่าง แล้วก็ไข่แดง ไข่ไก่เราต้มสุกหรือไข่เป็ดเอาเฉพาะไข่แดงอันนี้อนุบาลไว้1 เดือน ครับผม1 เดือนแล้วค่อยย้ายไป ไปบ่อใหญ่ก็คือน้ำก็ใส่อยู่ประมาณแค่นี้เพราะว่าตัวเขาคือ ไม่ใหญ่มากอะแค่นี้คือเวลาล้างง่ายแป๊บเดียวครับ ไม่ถึงนาที ถ้าเราขยันเราไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ก็เหมือนกัน2วันเปลี่ยนน้ำทิ้งน้ำก็ไม่เสียเหมือนกันแต่ของผมก็คือกันยุงไว้อ๋อมันก็มีช่วงเหมือน1เดือน1เดือนก็เป็นอนุบาล2เดือนก็จะเป็นประถม3เดือนก็มัธยม4เดือนก็มหาลัย5เดือนก็พ่อแม่พันธุ์ คือที่เขาเรียกกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แม่ปูที่ว่า พร้อมปล่อยลูก อันนี้ คือเรามาวางเอามาทิ้งเอามาไว้เพราะว่าถ้าอยู่ใน บ่อใหญ่อ่ะบางครั้งเขาออกลูกแล้วก็ เราถ่ายน้ำเขาไปกับท่ออ่ะฮะอย่างเงี้ยถ้าเขาลงมาจากกระบอกแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะปล่อยแล้ว แต่ตัวที่ยังไม่พร้อมเนี่ยเขาจะอยู่ อันนี้พอดีนะเขาหันหน้ามาพอดีเลยกระมังหนึ่งสำหรับผมนี่กระมังหนึ่งก็2แม่ก็ได้ เวลาปล่อยลูกลง2แม่ก็ได้ อย่างเงี้ย ที่เขาพร้อมสมมติว่าที่เขาพร้อมปล่อยลูกแล้วอ่ะบางครั้งเรามาดูด้วยว่าถ้าลูกเขา แบบว่าแข็งแรงแล้วอ่ะ เราก็เขย่าช่วยเลย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานบางครั้งเขาก็กินลูกเขาเอง เนี่ยถ้าลูกยุบยับยุบยับนี้ ถ้าดูดำๆขนาดนี้ก็เราก็เขย่า แล้วก็ ย้ายเอาแม่เขาไปพักถ้าเป็นบ่อผ้าใบเราก็ให้ อาหารวันละ1มื้อ ก็สลับกันไป หลักๆก็จะเป็นอาหารเม็ด อาหารปลาดุก นะ แล้วก็จะเป็นพืชผลไม้ก็เป็นกล้วยสุกมะม่วงสุก มะละกอสุกอะไรก็ได้ยกเว้นของเปรี้ยว เวลาเดียวเลือกเอาช่วงเราสะดวก ก็คือช่วง5 โมง5 โมงเย็นหรือ6 โมง ทุ่มหนึ่งแต่ของผมเนี่ยจะให้อยู่ประมาณทุ่มหรือทุ่มครึ่ง คือเขาจะออกกันมาเองบางครั้ง6 โมงอ่ะมันคือเขาออกมาอยู่แต่มันออกไม่เยอะใช่เขาจะออกมาจากใต้นี้เนี่ยก็จะมาเดินอยู่ข้างนอกตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเขาเริ่มหิวคือเขาออกเยอะแล้วแต่ถ้าออกน้อยเราก็ยังไม่ให้ก็รอดูแต่ตอนนี้ก็เราก็จะดูว่าช่วงนี้เขาออกเยอะก็ประมาณ1 ทุ่มเราก็จะยึดอยู่ประมาณ1 ทุ่มกับทุ่มครึ่งไม่เกินนี้ถ้าทุ่มครึ่งแล้วยังไม่ออกเราก็ให้จอกแหนนี่เราก็ให้เขาเป็นพวกแคลเซียม กินครับจอกแหนผักบุ้ง แต่พวกนี้ก่อนที่เราจะมาให้เขาเราก็ต้องไปแช่ด่างทับทิมก่อน ค่าพืชพยาธิปรสิตอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปถ้าเราไปตักมาจากบ่อสัก 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดทิ้งก็ลงได้เลยฝากฟาร์มด้วยครับบ้านคุณชายฟาร์มปูนาเบอร์ติดต่อก็ 0814367889 เพจ ก็ บ้านคุณชายฟาร์มปูนาครับผมเปิด GPS เข้ามาได้เลยก็คือทุกอย่างตั้งแต่ การวางระบบ ยันการเลี้ยง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย hb101 อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อืม หิวข้าว
ได้ยินเสียงไหม
ลงไปปุ๊บมีคนเข้ามาแบบรูทำไงอ่ะ
<laughs> ขอบคุณมาก <laughs> ตื่นมาเช้าแต่เช้าเลยก็ต้อง ล้างกบก่อนเพราะเราเลี้ยงกบด้วย <laughs> ล้างบ่อกบคอนโดเสร็จแล้วก็เดินดู เศษอาหารปูที่เราให้เมื่อคืนว่ามันเหลือเยอะไหมหรือ แล้วก็ถ้าเหลือเยอะแล้วก็ ที่เหลือก็ช้อนทิ้งก็คือถ้าพูดง่ายว่า8 โมงเนี่ยเราก็ไปทำงานที่อื่นได้เลย5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่งเราค่อยให้อาหารถ้าวันไหนเราจะล้างสัก2 บ่อ 3 บ่ออย่างเงี้ยมันก็อาจจะแต่ปกติ 2-3 บ่อมันก็ไม่เกิน8 โมงเพราะมันเราล้างไม่ช้า